เอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV แล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ก็ นะตามที่เห็นนะครับผมก็มา ทดสอบอีกแล้วนะกับโอ้ยลิ้นพันไอ้เหี้ย <laughs> กับเจ้าตัวลิงนะครับผมนะก็คีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะก็มี 6,000 อะไรบ้างนะครับผมนะก็ถือว่า สุดยอดนะผมก็ออกไปงั้นไอ้เหี้ยแม่งออกแรงชิบหายนะก็ ให้จริงผมไม่มี rune มันเนี่ยฮะ 6,700 นะครับผมนะก็ซึ่งที่ผมออกแรงสุดก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับของที่ผมออกนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ข้างหน้าเลยนะครับผมโอเคก็ออกประมาณนี้นะฮะก็โอเค ก็ผมก็แค่มาแค่นี้แหละแต่ผมไม่แนะนำว่า เอาไปลงเล่นนะคือแบบมันจะบางเกินไปนะครับผมนะก็แค่มาทดสอบเล่นๆเฉยๆนะครับผมนะฮะไม่มีรูนนะก็สามารถออกคีย์แรงๆได้นะครับผมโอเค ก็ บ๊ายบายครับผมนะก็อย่าลืมมาดูไลฟ์ผมด้วยนะในแอม MiCa Live นะครับผม ไอ้ <laughs> เหี้ยไม่โฆษณาที่ป่ายเลยกู